ชุดบล็อก 46 ชิ้น ขนาด 2 หุน1/4 ราคาเพียง 84 บาทเท่านั้น ภายในกล่องพี่จะได้อุปกรณ์ถึง 46 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นด้ามฟรีกอกแกกหมุนซ้ายหมุนขวาได้ หรือจะเป็นด้ามไขควงต่อบล็อกเขาก็มีมาให้ อีกทั้งยังมีด้ามเลื่อน ด้ามฟรี ข้อต่อ 2 นิ้ว 4 นิ้ว และข้อต่ออ่อนยาว ประแจหกเหลี่ยมตัว L ขนาด 1.5 มิล 2.0 และ 2.5 มิล ลูกบล็อก1/4 ได้ถึง 13 ชิ้น ตั้งแต่ขนาด 4 มิลจนถึง 14 มิลกันเลย ยังไม่พอเขายังให้ลูกบล็อกเดือยโผล่มาอีกตั้ง 21 ชิ้น มีทั้งหัวไขควง หัวแฉก หัวแบน หัวดาว หัวหกเหลี่ยมอีกมากมาย ให้ได้เลือกตามความต้องการเลย ตัวด้ามฟรีหมุนง่ายลื่นมือ จับถนัด วัสดุทำจากเหล็ก CR-V คุณภาพดี แข็งแรงทนทานใช้งานกันได้ยาวๆ เหมาะกับงานซ่อมเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่ไม่ใหญ่มาก บอกไว้เลยว่าคุ้มค่ามากๆกับราคาเพียง 84 บาท ได้ถึง 46 ชิ้นกันเลย ไอเทมดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดกันนะครับ ซื้อตามตลาดมีขายกันชุดละ 200ถึง300 กันเลย แต่ถ้าพี่สั่งตอนนี้ราคาเหลือเพียง 84 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า 84 บาทรีบไปจับรีบไปจองกันได้เลยนะครับ ส่วนพิกัดสินค้าอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ตรงตะกร้าสีเหลืองเข้าไปกดเข้าไปเลือกดูเลยนะครับ สินค้าดีๆแบบนี้ควรมีติดบ้านไว้นะครับ